สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ร้าน Room สิบเอ็ด Cafe นะคะ ซึ่งร้านเนี่ยตั้งอยู่ตรงซอยเคหะร่มเกล้าเจ็ดสิบเอ็ด แยกสามค่ะ
เจ็ดสิบสี่
อ้าว เอาใหม่ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ร้าน Room สิบเอ็ด Cafe นะคะ ร้านเนี่ยอยู่ตรงซอยเคหะร่มเกล้าเจ็ดสิบสี่ แยกสามค่ะ ถามว่าเอ่อทำไมเรามาเจอที่ร้านนี้ได้ สาเหตุจริงๆก็คือวันนี้ เผอิญว่าเอา เอาเล่าเรื่องจริงเลยแล้วกันเนาะ ก็คือเอาผ้านวมมาซักนะคะ ที่ร้าน ข้างๆร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อดงบังที่เป็นร้านประจำนะคะ ที่เรามากินบ่อยๆ พอกินเสร็จอ่ะทีนี้คุณแฟนก็เลยบอกว่าเออมันน่าจะหาคาเฟ่นั่งย่อย ซึ่งปกติอันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นนิสัยของเราสองคนนะที่ ที่พอกินข้าว มื้อเที่ยงเสร็จอะไรเงี้ยก็จะต้องหาคาเฟ่นั่งนะคะ เขาก็เลย search นะคะ คาเฟ่ที่อยู่พื้นที่ละแวกเนี้ยใกล้ๆนะคะ มันก็เลยเด้งดึงขึ้นมานะคะ ก็คือร้านนี้เลยนี่ เราจะบอกว่าบรรยากาศ ไม่คิดว่า ร้านคาเฟ่ที่ในพื้นที่แบบกว้างขนาดนี้มันมันยังมีอยู่ในพื้นที่ที่แบบ เหมือนจริงๆมันอยู่ในมันในซอยหมู่บ้านนะคะแต่ว่าพื้นที่นี่แบบโอ้โหแบบดีอะกว้างขวางแล้วก็ คือร่มรื่นนะคะต้นไม้ใหญ่ นะคะแล้วก็มีพื้นที่แบบค่อนข้างที่แบบเยอะเยอะมากเลยโต๊ะนั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวพาไปดู
แล้วก็อ่าอีกอย่างเลยจะบอกนะคะว่าที่เนี่ย นอกจากจะเป็นร้านคาเฟ่แล้วนะเขาก็จะเหมือนเป็นแบบมีแบบ mini zoo เล็กๆนะคะแบบเหมือนเลี้ยง เลี้ยงไก่เลี้ยงหนูเลี้ยงแบบพวกงูกิ้งก่าด้วยนะเออ อยากรู้ปะเดี๋ยวอยากรู้เดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปดูค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไปไป เดี๋ยวพอเราเดินเข้ามาในร้านนะคะอย่างที่บอกว่าเนี่ยมันก็จะมีแบบพื้นที่นั่งค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ มันจะมีพื้นที่ด้านบน เดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันนะคะว่าเป็นยังไง อ่า คือด้านบนนะคะเขาจะมีห้องเป็น working space ด้วยนะคะก็คือแบบสมมุติแบบมีอาจจะแบบประชุมหรือมานั่งคุยงานกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นห้องนี้เลย working space นะคะมันจะมีทั้งหมดสองโซนอ่ะมันจะมีเป็นห้องนี้แล้วก็มันก็จะเป็นอีกห้องนี้นะคะ ห้องนี้จริงๆมันคล้ายๆเป็นเหมือนห้องสมุดด้วยนะก็คือมันแบบมีหนังสืออะไรอย่างเงี้ยก็คือนั่งสามารถนั่งนั่งอ่านเข้าไปนั่งในห้องนี้ได้พื้นที่ด้านบนด้านบนก็คือจะเป็นเหมือนเป็นเป็น working space นะคะก็จะเป็น แบบพื้นที่ทำงานนั่นแหละ เนาะ อ่ะเมื่อกี้ที่เราบอกนะคะว่าด้วยด้วยความที่แบบพื้นที่ของเขาค่อนข้างกว้างนะคะตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันที่คุณสามารถนั่งทำงานได้เนาะเขาก็จะเขียนไว้เห็นไหมคะว่าเป็น working table นะคะก็คือเหมือนโต๊ะสำหรับแบบนั่งทำงานได้นะคะเนี่ยด้านหลังก็จะเป็นพื้นที่แบบนี้เลย ใหญ่กว้างมากนะแล้วก็อีกอย่างคือร่มรื่นต้นไม้เยอะมากพื้นที่สีเขียวก็เยอะมาก อุ้ยอุ้ย อ่าต่อไปโซนที่สองที่เราบอกว่ามันจะเป็น mini zoo เล็กๆนะคะทุกคนนี่อ่ะเปิดตัวเลยค่ะ เปิดตัวเลยค่ะลูกเป็นหนูแฮมสเตอร์นะคะ เห็นไหมแล้วก็มีกระต่ายด้วย เหมือนนางท้องอ่ะดูดินางอ้วนมากเลยอ่ะ
ตัวนี้เป็นโรคหรือเปล่า
คงใส่คงท้องอ่ะ
เหรอ
เห็นไหม นะคะแล้วก็มีนี่ด้วยนี่เห็นไหมมีน้องกระต่าย นะคะมีน้องกิ้งก่า <laughs> แต่อันนี้คือเขาก็จะอยู่ในกรงนะ
โอ้กิ้งก่าสองสีด้วย หรือมันเปลี่ยนสีเองได้
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้เป็นสีเหลือง อันนี้เป็นสีน้ำตาล
อ่าฮะที่เราบอกมันจะเหมือนเป็นเหมือนเขาเลี้ยงสัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะไว้ไว้เล็กๆอ่ะเดี๋ยวเราพาเดินเข้ามาใน เราบอกเป็นโซนที่สามแล้วกันเนาะอันนี้อันนี้ก็จะเป็นอันนี้เหมือนกันนะคะก็จะเป็นในส่วนของเหมือน mini zoo ที่เขาเหมือนแบบ เนี่ยมีเลี้ยงน้องกิ้งก่ามีเลี้ยงน้องงูนะคะ
กิ้งก่าเยอะ
เออเราก็คิดว่าเจ้าของเขาคงแบบชื่นชอบอะเนาะ อ่ะ
Exotic Zone
แล้วเราจะบอกว่าอะไรป่ะเราขอนำเสนอค่ะทุกคนทุกคนคะ
อันนี้คือ
นี่ค่ะอย่าคิดว่ามันตายนะมันไม่ตายแต่มันนอนหลับ เมื่อกี้
ตัวอะไรก็ไม่รู้
<laughs> เมื่อกี้เราไปเกาะเกาะมันมันขยับเห็นไหมมันขยับแต่มันนอนเหมือนแบบมันมันแบบเหมือนเหมือนมันมันขิดไปแล้วอะแต่มันยังไม่ขิดอะ
ไม่ตาย
มันไม่ตาย เคค่ะ อ่าเดินมาเรื่อยๆนะคะนี่ก็จะเป็นเหมือนโซนด้านหลังร้านละ เป็นไงพอเข้ามามันก็จะเหมือนแบบโอ้เห็นไหมอีกอีกโซนหนึ่งเลยนะคะนี่ก็จะเป็นแบบ outdoor เลย พื้นที่กว้างๆ มีโต๊ะเก้าอี้แบบค่อนข้างเยอะมากเลยอะค่ะแบบมีให้นั่งแบบโอ้ เลือกเอาได้เลยอยากนั่งตรงไหน หนูก็มีนะคะไก่ก็มีเป็ดก็มานะคะเพียบนี่น้องเป็ด เป็ดกับกาบ
นะครับกิ้งก่า
เออ
โซนนู้นยังไม่เปิดแต่ถ้าเปิดแล้วสวยแน่นอน
อ่าแล้วเราก็จะบอกอย่างที่บอกค่ะว่า ด้วยความที่มันค่อนข้างกว้างเนาะแล้วก็ มันทำให้แบบเราไม่อึดอัดอะเหมือนเหมือนเวลาคุณสมมติคุณไปนั่ง คุณไปนั่งกินร้านกาแฟอะแล้วมันก็คือมีแค่ พื้นที่ในส่วนของร้านกาแฟ มันจะทำให้เราแบบเหมือนเหมือนนั่งได้ไม่นานมันก็จะเหมือนแบบเออนั่งนั่งกินกินไปแป๊บนึงเราก็จะกลับก็คือจะรีบกลับเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะมีลูกค้าท่านอื่นอะไรเงี้ยมานั่ง แต่ที่เนี่ยคือนั่งไปเลยจ้ายาวๆยาวไปยันเย็นก็ได้นะคะเพราะว่าพื้นที่เยอะมาก <laughs> ไม่มีคนแย่งด้วยเห็นปะ คือถ้าเข้ามาในร้านเนี่ยด้วยพื้นที่ที่แบบ มันค่อนข้างแบบกว้างนะสำหรับเรา กว้างแล้วก็มันจะมีพื้นที่ทั้งแบบเขาเรียกว่าอะไรนะพื้นที่ในสวนเป็น outdoor ข้างนอกค่ะแล้วก็ แล้วก็จะเป็นพื้นที่ indoor ก็คือด้านในที่เป็นแบบห้องแอร์นะแล้วก็เราจะบอกว่าเนี่ยนะ มันจะเป็นเหมือน mini zoo เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยดูดีน่ารักเนี่ยดูดิมีไก่ด้วย น่าจะเป็นไก่ไข่นะเนี่ยเดาเอา ตัวมันอ้วนๆน่ะ แล้วก็จะมีอันนี้หนูน่าจะเป็นหนูแฮมสเตอร์นะคะ น่ารักอะดูดิ โนโนโนมันสลบอยู่ในน่ะ อยู่ในกล่อง จริงๆมันอยู่ในบ้านน่ะต้องหลายตัวเห็นปะ เนี่ยแล้วก็เนี่ยดูดิ วิ่งล็อกล็อก น่ารัก ก็อยากจะบอกว่าร้านนี้ค่อนข้างประทับใจนะคะที่เข้ามาตั้งแต่ครั้งแรกนะคะแล้วก็ คิดว่าน่าจะเป็นอีกร้านหนึ่งที่เราจะต้องมาซ้ำแน่นอนนะคะเพราะอย่างที่บอกว่า ด้วยพื้นที่ที่กว้างนะคะแล้วก็มันมีที่นั่งค่อนข้างเยอะอะไม่อึดอัด
ลมลื่น
แล้วคุณแล้วคุณก็สามารถที่จะแบบนั่งยาวๆได้เลย นะคะมีพื้นที่ทำงาน มีพื้นที่ที่แบบเหมือนคุณนั่งรีแลกซ์ได้นะคะ พื้นที่ outdoor อย่างที่บอกแอร์เย็นมากข้างในนะคะถ้าเกิดคุณร้อนๆแบบเดินเข้ามาโอเคคุณเข้าไปนั่งในห้องแอร์ให้แบบให้สบายใจก่อน นะคะหลังจากนั้นคุณก็ค่อยเข้าเอ่อก็ค่อยออกมาข้างนอกนะคะแล้วก็มานั่งในสวนสวยๆได้เราคิดว่าพื้นที่เนี้ย มันเหมาะกับการเหมือนเหมือนเหมือนเรามาเหมือนมานั่งมานั่งคุยกันอะ
หมอกหน้านัดมาประชุม
มานั่งพักผ่อนเออมานัดแบบเหมือนนัดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมานะคะก็ ก็อยากจะบอกว่าเป็นอีกร้านหนึ่งที่ประทับใจมากนะคะค่อนค่อนข้างมากเลยแหละที่แบบครั้งแรกที่เราเข้ามาแล้วเราก็แบบเฮ้ยว้าวอะ ว้าวกับ ว้าวกับเอ่อแนวคิดของร้านนะคะก็คือคือแค่เราคิดนะก็คงแบบเหมือนอยากให้มีแบบสวน สวนเขียวๆอะไรเงี้ยในพื้นที่ในเมืองนะคะสามารถนั่งทำงานได้นะคะแล้วก็อย่างที่เราบอกว่า เอ่อเท่าเท่าที่ที่เราเข้ามาสัมผัสในร้านนะคะตอนแรกเนี่ยเอ่อตอนแรกเรานั่งในในห้อง ข้างในนะคะก็จะมีแบบเออมันมีเป็นค่อนข้างที่จะเป็นผู้ใหญ่นะคะเป็นแบบผู้ใหญ่มานั่งแบบเหมือนมานั่งคุยกันนะคะเป็นคนทำงานอะไรอย่างเงี้ยที่ค่อนข้างจะไม่ใช่แบบวัยรุ่นจ๋านะเราเราเดาว่าร้านนี้ก็น่าจะเหมือนเป็นแนวครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะพาลูกๆมาแล้วก็เหมือนมาดู มาดูแบบมาดูพวกสวนสัตว์พวกอะไรอย่างเงี้ย
มีอาหารทานข้าวได้
เนาะ แล้วก็อีกอย่างเราเราลืมบอกนะคะว่าที่นี่เขาไม่ใช่มีแค่กาแฟนะคือเขามีอาหารขายด้วยนะคะเพียงแต่ว่าเราทานมาแล้วเท่านั้นเองเราก็เลยแบบไม่ได้สั่งแต่ว่าครั้งหน้าคิดว่านะคะถ้าสมมุติว่ามาอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราจะลองรีวิวอาหารที่เราแบบเออลองมาทานที่นี่ดูนะคะว่าเป็นยังไงเนาะแล้วถ้ายังไงเดี๋ยวอาจจะเจอกันทริปหน้าอาจจะมาซ้ำรอยเดิมอีกสักครั้งหนึ่งก็ได้เนาะถ้ายังไงวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย